เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึงสิบนาทีครับไม่ถึงห้านาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบบาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่องกอมินิ เอ็กซ์ สองนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่กันในเกม Bowmasters นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็นตัวเกมที่เงินไม่จำกัดแล้วก็เพชรไม่จำกัดนั่นเองนะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะตรงนี้ ใช่ไหม โอเค นี่ครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้ แต่ตรงนี้มีแน่นอนนะครับผมทั้งตังทั้งไอ้นี่ก็สามารถ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ตรงนี้สามารถซื้อได้ ตัวอื่นซื้อได้ไหม ขอดูตัวอื่นก่อนนะครับผม ตัว วี ไอ พี พรีเมียมไม่พรีเมียมเราเราน่าจะทำไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ตังค์ซื้อนะเราต้องใช้ตังค์หรือเพชรซื้อนะ สักอย่างหนึ่ง อันนี้คืออะไร Unlock Bird Hunt คืออะไร นี่นะครับสามารถซื้อได้ทุกตัวเลยนะ เกือบทุกตัวแล้วกัน ตัวที่มันให้ทำภารกิจแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ซานต้า วิมีเจสันด้วยฮะ โอเค ตัวนี้สองหมื่นเลยเหรอ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ จิ้งจอกเหมือนจะโดนล็อกไปแล้วนะครับพรีเมียมไปแล้ว โอเค ถ้าจิ้งจอกโดนล็อกเราก็เล่นเป็นเจสันก็ได้นะครับ สามารถเล่นได้เลย หรือว่าจะเล่นเด็ก เด็กกุ๊กกู มา มาลองเล่นกันดูครับว่าจะเป็นยังไงนะตัวเกมนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ สี่สิบหก ผมรู้เลยว่าประมาณ อ่าสิบห้าไม่ก็สิบสี่ สิบสี่กันแล้วกัน อุ้ยมันหลบอ่ะ ไอ้ตัวทำไมตัวมันหลบได้อ่ะท่านผู้ชมฮะโกงไปเปล่า มันย้อยๆเลยของผมแบบ สิบสี่อะ โอ้โหเรียบร้อยอะเต็มหัว เต็มหัว โอ้โห โอ้โหแล้วตัวผมขยับ ถ้าตัวผมขยับงั้นต้องประมาณสิบ สิบห้า สิบหกป่ะ เอ้ยเต็มเต็มหัว สิบหกครับ โอเคมา ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ซึบ จึง หัวหักเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่ตัวละครอื่นแล้วกันนะก็จะเล่นให้ดูเลยนะว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า เพชรก็ใช้ได้จริงๆนะครับผม มา นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ด่านก็สามารถไปเก็บกันเองได้นะครับ อืมโอเค ผมมันจะให้ดูโฆษณาอย่างเดียวเลย อืม แล้วก็มีแรงด้วยนะครับผมตรงนี้ แรงก็สามารถที่จะเล่นได้เช่นกัน ใช้เพชรอัปเกรดได้เลยนะครับ โอเค ตัวอื่นสามารถอัปเกรดได้ไหม ผมขอดูก่อนนะครับ อัปเกรดไม่ได้หรอ สามารถซื้อได้ ถ้าตัง ถ้าตัวที่ใช้ตังนะครับ สามารถซื้อได้หมดเลยนะ มีเดดพูลด้วยครับ ตัวสองหมื่น ลองดูตัวสองหมื่น มา โอ้มีแต้มบอกด้วยนะครับ ตรงหัวห้าสิบ ถ้าสี่สิบแบบนี้ ขอเป็นสักสิบเอ็ดไปก่อน จึ๊ก โอ้ยเข้าลำตัวนะ หรือว่าเข้าขา น่าจะโดนขานะ เฮ้ย คืออะไร ถ้าสิบเอ็ด โดนขาก็ต้องสักสิบ สิบ สิบสามอะ let's go สว่าน โอ้โห เต็มตัวเลย สิบสามไม่ได้ว่ะ มันเหมือนมันจะขยับไปเรื่อยๆนะ เราต้อง เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขอสักสิบห้าแล้วกัน สิบหกอะ สิบหก ปัก โอ้ เต็มหัวครับ โอเค สักสิบหก สิบหก ชิบ โป้ง โอเค ตัวแตก โห เลือดสั่นเลย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุด และถ้าใครโหลดไม่เป็นนะครับ จะมีคลิปสอนโหลดอยู่นะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบายนะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าครับผม บ๊ายบาย
ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้รู้ทุกสิ่งแต่เธอก็รู้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.